ดอกนี่ ดอกนี้ดอกนึง อุ้ยขาใหญ่ อุ้ยหนามเยอะเธอ โดนหนามตำโอ้ย นี่ค่ะหนามตำ ก็โอ้โห นี่ค่ะสองดอก ดอกนี้ นี่ดอก คุณ โอ้เห็ด นี่กินได้ นี่ก็ใช่ค่ะ เห็ดผึ้ง โอ้ย เห็ดผึ้ง นี่ค่ะจังหลายอัน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลาย นี่ค่ะ ได้อยู่แล้วเนี่ย นี่ดอก ขอโทษค่ะ ตัดลำบากเพราะมือต้องถ่ายอีก นี่ต้องตัดออกเลย เพราะไงก็ถ่ายลำบาก ออก หนึ่งดอก สองดอก สาม สี่ สี่ดอก นี่ค่ะ สี่ดอก ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย แปดดอก นี่ค่ะ ปล่อยไว้ก่อน เอ๊ะ ขายังกินได้อยู่นี่ ขายังกินได้อยู่ ตัดขาไว้ ได้ดอกอยู่นะ นี่มาแถวๆนี้เดี๋ยวดูก่อน สามดอกได้แล้ว นี่เห็ดอันนี้ยังดีอยู่เลยค่ะเนี่ย โชคดี นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีก โอ้เจอสามดอกโชคดี นี่อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้ส่วนมากไม่ผิดหวังค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ลองมาเดิน นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง มีต้นสนอยู่ด้วย ไม่เสียดายเพื่อนไม่มาด้วย แต่ถ้าเขามาก็ไม่ทันแล้ว มาก็ไม่อยู่แล้วค่ะ ไปแล้ว นี่หนึ่งดอก อุ้ยสี่ดอกเลย สองดอก นี่ค่ะ สี่ดอก ห้าดอกนี่แค่คำเดียวหนึ่งดอก คู่แฝด นี่ค่ะคู่ นี่ดอก เออแฝด เจออีกแล้วหนึ่งดอก ดูวันนี้ไปเลยสองดอก สองดอกป่าแจ้งเกิดของเพื่อนเขาเรียกเขาว่าเอามาเจอกันที่นี่ดู นี่อีก นี่อีกค่ะ อีกดอก ดอกค่ะ นี่อีกดอก อุ้ยดอกกำลังน่ากินเลยค่ะเนี่ย กำลัง นี่อีกหนึ่งดอก ไม่ได้แล้ว โอ้ยยังได้อยู่ โอ้ยยังได้ ใช่ นี่เจออีกดอกนึง นี่สภาพยังดีอยู่เลย ก็ไม่กิน นี่อีก นี่ค่ะ นี่เจออีก โอ้ยหลายดอกเลย เนี่ยถ้าเพื่อนเดินมาเดินป่าเนี่ยเขาจะดีใจแล้วเขาชอบเห็ดอันนี้มากเลย เนี่ยที่เสียดาย นี่ อีกดอก เอาไปได้ไงสองดอกนี้ โอ้ย เกือบเลยไปนี่ นี่อีกสองดอก โอ้โห นี่อีกดอกเดี๋ยวเขา นี่ค่ะดอกขวาใหญ่ใหญ่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกเล็ก นี่ดอกเล็กดอกหนึ่งนี่ดอกใหญ่ดอกหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ดอก โอ้ย แกงได้สามถ้วย แอบคัดนี่ มี อีกสองดอกหนึ่งดอก นี่หนึ่งดอก อุ้ย ในสองดอกนะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกค่ะ อีกสองดอกค่ะ โชคดีมากๆเลย อีกสองดอก ไม่ต้องไปไกลเลย สี่ดอก สามสี่ดอก นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอก นี่สองดอก นี่อีกดอกค่ะ นี่อีกดอก นี่อีกดอก นี่อีกดอกค่ะ นี่อีกดอก โอ้ นี่อีกดอก ดอกเล็ก โอเค แล้วก็เจอพอดี ดอกเล็กสองดอก โอ้ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ลูกเจอนี่ นี่ดอก ดอกเล็ก นี่อีกสองดอกมองไม่เห็นจะเหยียบเอา นี่สองดอก นี่ดอกนึงค่ะ นี่ดอกนึง เอาเลยเจออีกก็เอาอีกค่ะ แดงเห็ด เห็ดน้ำหมากค่ะ เจออีก เจออีกตรงนี้ นี่ค่ะ เห็ดดีอยู่ นี่ค่ะ นี่อีกดอก นี่อีกดอก โอ้อันนี้ก็ดีอยู่หนึ่งก็เก็บ นี่ค่ะ เก็บดอกใหญ่ก่อน นี่ค่ะ ดอกใหญ่ ก้านยาว นี่ค่ะ ดอกสองดอกนี้ ดอกนี้ นี่ค่ะ นี่ดอก หนึ่งดอก นี่ดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกค่ะ โอ้ยนี่ดอก เห็ดอะไรนี่ก็ใช่ค่ะ นี่ก็ใช่นี่ นี่ใช่เลย โอ้วันนี้ได้เยอะมากเลยเห็ดผึ้ง นี่ดอก นี่ นี่ก็ใช่ เอ้ย นี่ค่ะ มีดอกแต่ว่าดอกนี้กินได้อันนั้นกินไม่ได้ ดอกเล็ก นี่ดอกเล็กนี่ค่ะ กำลังกิน โอ้ยสงสัยจะหมดแล้วแต่ให้เราเก็บเรื่อยๆ ข้างทางอุ้ยอวบด้วยนะเนี่ย เจอแต่ขา อุ้ยสวยงามมากสวยเลยค่ะ สวยมากเลยนี่ ต้อง สวยงามมากเห็ดผึ้งสีเหลือง นี่ดอก สีเหลือง สวยงามมากเห็ดผึ้งสีเหลือง สีเหลือง สามดอก สามดอกสี่ดอก เก็บแป๊บเดียวดำแล้ว โอ้ยนี่สามสี่ดอก นี่ดอก นี่ดอกค่ะ นี่ดอกเดี๋ยวจะหาอีกว่ามีอีกไหมเจอแล้วเห็ดแม่ไก่ ได้นิดเดียวก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยแม่ไก่แม่ไก่ นี่จะเห็ดแม่ไก่ก็ยังอ่อนอยู่เลยโอ้โหเนี่ยออกมาทั้งแผ่นเลย อ่อนมากๆเลยเนี่ย เจอ นี่ค่ะได้แล้วเห็ด สวย สวยอยู่หรอกสวยอยู่หรอก นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้อีก เห็ดอ่อนๆต้องไปล้างลำบากหน่อย นี่อีกนิดนึง นี่อีกนิดนึงได้อยู่ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย โทษนะคะ ขาเจ็บขา เจ็บขา นี่ค่ะ สวยนะ โอ้ นี่ ได้ไก่มาอันหนึ่ง นี่ เกือบเต็มครึ่งกระทะอะพี่ไม่ได้ใส่น้ำเยอะ ถ้าใส่น้ำเยอะก็เต็มกระทะนะ